พวกเรายังไม่ทันได้กล่าวคำบอกลากันเลย ฉันไม่นับว่ามันคือการจากลาหรอกนะ พวกเราอยู่ท่ามกลางสงคราม มันคือสงครามที่ต่อเนื่องจากครั้งที่แล้ว เหล่าทวยเทพได้ล่อลวงพวกเราด้วยสมบัติล้ำค่าทั้งเจ็ดของพวกเขา เส้นทางสู่ความเป็นเทพ ไฟจากเถ้ากระดูกยังคงระอุอยู่ใต้พื้นโลก นั่นคือคำเตือนสำหรับผู้ที่บังอาจล่วงเกิน บัลลังก์เบื้องบนนั้นไม่มีที่ว่างสำหรับเจ้า แต่ผู้ที่ล่วงเกินไม่ได้หยุดเพียงเท่านี้ หายนะครั้งนี้ไม่มีใครรอดพ้นไปได้ จับตาดูให้ดีล่ะ มังกรพันปีที่คอยปกปักรักษาเมืองแห่งอิสรภาพเกิดความสงสัยต่ออิสรภาพขึ้นมา อิสระที่ถูกเทพแห่งอิสรภาพออกคำสั่งจะยังเรียกว่าอิสรภาพได้หรือไม่ เทพแห่งพันธสัญญาถูกฆาตกรรมท่ามกลางสายตามากมายของผู้คน แต่ในท้ายที่สุดเขาจะสร้างพันธสัญญาเพื่อยกเลิกทุกพันธสัญญา ในประเทศที่ปิดตลอดกาลของบากุฟุโชกุนผู้มีชีวิตเป็นนิรันดร์ แต่การที่เทพของพวกเขาไล่ตามความเป็นนิรันดร์นั้น สิ่งที่ผู้คนทั่วไปเห็นคืออะไรกันล่ะ เทพแห่งสติปัญญาที่มีสติปัญญาเป็นศัตรูเสียเอง ปัญญาคือเหยื่อที่ฉาบฉวยบนผิวน้ำแห่งความโง่เขลา ในเมืองแห่งวิชาการความรู้ เกิดการแบ่งชนชั้นของคนเขลา แต่เทพแห่งสติปัญญาก็ยังละเลยไม่สนใจ เทพแห่งความยุติธรรม ผู้มีชีวิตอยู่ในความวุ่นวายแห่งการตัดสิน และโหยหาการพิพากษาเทพตนอื่น แต่ถึงเป็นเจ้าก็เข้าใจดีว่าไม่ควรเป็นศัตรูกับกฎแห่งสวรรค์ กฎแห่งสงครามฝังอยู่ในทุกสิ่งมีชีวิต ผู้แพ้จะเป็นเพียงเถ้าถ่านของไฟแห่งสงคราม ผู้ชนะจะลุกโชติช่วง เทพแห่งสงครามบอกกล่าวความลับนี้กับนักเดินทาง เพราะเธอมีเหตุผลที่จะทำเช่นนั้น เธอคือเทพที่มนุษย์ไม่มีวันรัก และเช่นกัน เธอคือเทพที่ไม่มีวันรักมนุษย์ แต่เหตุผลที่ผู้คนติดตามเธอ เพราะเชื่อว่าสักวันเธอจะยกธงต่อต้านกฎแห่งสวรรค์ ความเป็นนิรันดร์ที่ไม่จบสิ้นนี้ ผู้คนมีชีวิตอย่างสุขสบายโดยไร้ซึ่งความฝัน แต่ในมุมที่สายตาของเทพไม่อาจมองเห็นได้นั้น ยังมีคนที่อยากสร้างฝันอยู่ มนุษย์มีความแข็งแกร่งของตนเอง พวกเราไม่ใช่เศษซากที่เหลือจากการคัดกรองของเหล่าทวยเทพ เราจะต่อต้านโลกนี้ด้วยพลังจากโลกภายนอก บัดนี้ผู้ข้ามผ่านฟ้าดินเอ๋ย การเดินทางของพวกนายจบสิ้นแล้ว แต่ก็ไม่อาจก้าวข้ามผ่านประตูบานสุดท้ายได้ หากพวกนายเข้าใจจุดหมายของการเดินทาง ก็ก้าวมาข้างหน้า เอาชนะฉันและสั่งให้ฉันหลบทาง แสดงให้เห็นว่านายเหมาะสมที่จะช่วยเธอมากกว่าฉัน จากนั้นจงสานด้ายแห่งโชคชะตาขึ้นมาใหม่ด้วยตนเอง นี่ก็นานมากแล้วที่ความทรงจำของฉันหายไป แต่ฉันยังคงจำได้เสมอว่าเธอก็ชอบดอกไม้พวกนี้เช่นกัน